อย่าไปน้ำไปสิขึ้นเวทีสิน้ำไปอย่างเดียวนี้
บ่ทันได้ขึ้นเพิ่นไฟบ่ทันนั่น
เอาสิย่างไปอย่างสะอาดนังดี ไอ้นี่สิมานั่งพี่
บ่สิถ่ายบรรยากาศด้านหน้าเวทีพี่น้องเบิ่ง
บ่เป็นตะเบิงดอก
เพชรดำคุกวงในพุ่นน่ะ
เฮ้อ
เพิ่นคอมเมนต์มา
เพชรดำสิทธิ์คุณแปร
ปัจจุบันแขวนนวมเป็นที่เรียบร้อยครับ
อีกสามปีเพิ่นบอกว่าให้ข่อยไปอยู่กับอันลูกสาวเจ้า สิเป็นดาราแล้ว ข่อยไปหยังเขาสิล่ะ
โปรตุเกสชัดเจนครับพี่น้องทาง ต่างประเทศก็หลายครับ
ว้าอย่าบังข่อยเด้อพ่อเอกอย่าบังข่อยเด้อ โอมองอิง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 เพียงขอให้ลูกถูกหวยลาวเด้อเถอะ แปดเก้าแปด ฉันหิวหิวฉันไปซื้อมาสองกล่อง ข้างหน้า ซุปแล้วจะกินได้สามคำ อิ่ม
ยังว่าตังค์ ยังโอนเดี๋ยวลูกพี่โอนให้เอาตังค์
แล้ว
ไอ้หมอเอาตังค์โอนให้พี่เราเลย
สิมาเอาอีก โอ้ <laughs> ลูกน้องสิมาเบิกเงิน เบิกกับลูกพี่บ่ได้ ต้องเบิกกับเมียลูกพี่ <laughs> เอา
อะไรนะ
เห็นแล้วแม่นบ่
ข้าวมาขาย
เป็นไผ
สั่งนะ
เอาไหมมีอยู่กับกระป๋องนึงหมูกรอบ
อะไร
หมูไม่กรอบแล้วล่ะ
อยากได้เหรอ
เอา
มันผัดนานแล้วจะกินได้ไหมล่ะว่าไงจริงๆถามจริงนะเนี่ยไม่ถามถามจริงๆ
กินเลย
เอา
กินเลยสองคำ แล้วจะค่อยจะลงมากินต่อ
น้ำตู้หูกินไหม
กิน
มาซื้อแน่เร็วๆ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเจ้ากุ้งค่ะ
ครับ
ตะวันเฮ็ดหยัง
เมื่อกี้เห็นอุ้งอิงอยู่ข้างนอกอ่ะ
ไม่รู้
ใส่นางกง
แม่ทำคลิปอยู่แป๊บนึง
ปีขอบคุณค่ะ
ปากกับโบหูจัก สื่อแล้วก็
ชอบไม่ใช่อะไร
สื่อแล้วก็แหละ
ไม่ใช่อะไร ชอบ
เรื่อง ไปเบิ่งเรื่อง
ไม่มีน้ำปลาด้วย
ไปเบิ่งเรื่องสลดฉันแน่
มีแต่แนวเดียวตัวสิ
วาย
ปลากระป๋องอ่ะ
ติดตามจิตคุณแปร เลยกลับบ่เห็นมีพ่อหน่อย
อยากรู้ไปดูกันสองคนจะได้คุกวงในด้วย
มวยมุ่งบ่
เหมือนมุงบ่มุงก็ได้พ่อ พ่อเอกบ่มุงก็ได้ มวยรุ่นนี้นะ
น่ากลัว น่ากลัว
มุ่งคืออะไรอ่ะ
มุงไง คือมวยในมุง ไม่ได้ไม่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 มุงก็มวยได้
อ๋อ ไม่มีมุ้งก็มวยได้
คือไม่มีมุงก็มวยได้ไม่ต้องไม่ต้องมีมุงก็ได้ ในแมคโครเขามีขายบ่
กำลังทดสอบระบบเสียงครับ
พี่ปี ในแมคโครเขามีขายบ่
เนี่ย
มีไหมนี่
บ่มี สั่งแต่ในกดใน Shopee อะ
เราจะมีกำลังครับเพราะว่า
มันแข็งแรงเด้อ
แมคโครมันก็สิบ่มีซุอย่างอยู่บ่
เพราะว่าไฟงานสองห้องครับ
บ่จ้ะ อันนี้มันขายอยู่ในห้าง
แคมปิ้งบ่มี
มีอยู่แต่บ่มียี่ห้อนี้
ไม่
อ๋อ ยี่ห้อ
เอาแม่หน่อยดิ
ยืดโหลด
ความ
รถบ่ได้
ความหมายคืออันนี้ไง
ทำเพื่อนนะรักษา
คิดเผื่อฤดูกาลหน้าแล้วไง
เดี๋ยว
เมืองสภาพแล้วสิ
เออ
สวัสดีครับ รักยายวันเดียว
มันมันมันจะพื้นที่เก็บรักษามันจะง่ายกว่ากัน
ดีใจไรได้รักเลย โดมพร้อม
กับเก้าอี้ตัวนั้นเก้าอี้ชมพู
เงินในกระเป๋า
เก้าอี้ชมพูก็ต้องเอามาเหมือนเดิมไง
เครื่องไว้ดีๆเด้อ
แต่เก้าอี้ตัวนี้คือ
เธอชมพูหายง่ายไหม
มันไม่หายง่ายแต่แต่อันนี้คือไม่ไม่มันไม่หายเลยแหละ
หรือยัง ยาม
อ๋อ
พอเปียก
ทักไปไม่มีอะไรอ่ะ พ่อเปียกกดไม่ได้ซื้อมีสี่ชุด
พ่อเปียก
พ่อเปียกกดไม่ได้
เออ กดไม่ทันทำไมเขากดไวมากเลยอ่ะ
เน็ตเน็ตไทยแรงคนนั้นเสียบก่อน
เปียกกดไม่ทัน
เออมันไม่ได้สิโอ้โหพี่จ๋า
มีอยู่ อยู่ในรถกูเหรอ
พ่อขออนุญาตแป๊บนึงได้ไหมขอให้พี่ถ่ายรูปแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาใหายอยู่ในรถ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเขาไปไลฟ์สดมาเดี๋ยวแป๊บเดียวไม่เป็นไร
อืมแป๊บนึง
เอาหยัง
เดี๋ยวไปเอาให้
ใจร้าย
ฮะ ว่าหยังแล้วว่าว่าหยัง
ไอ้จีเห็นพอ ไอ้จีโทรมาขอว่าหันหน่อยไอ้จีขอหน่อยเอาสีอะไรก็ได้
ถ่าย ถ่ายรูปกับแม่เพิ่งเอาเข้าหนึ่งลูก
ที่นอนเป็น ที่นอนอะไร
เอาเลยค่ะเอาเลย
ไปแมนมา
ขออนุญาตนะคะ
ไปขอแม่ทำไมขอ
อะไร
ก่อน
ช้อนมีขายค่ะ เดี๋ยวหนูลงละจบนี้ก่อน
อ๋อเหรอ
ซื้อน้ำมาน้ำแน่
ม่านไปไหนเนี่ย ฮะ ม่านไปไหน
เจ๊
เบียโอ้ย
เจ้าไปนั่ง
เบียตี้เบียแตร ม่านไปไหน
ว่าจะนิวเขา
ไม่แก้ม
กินครับกินครับครับครับกินครับครับลงครับมาแม่ไปใส่แล้วเอาเอา
เจ๊ก็มาแก้มอยู่รถ
เจ๊มาน่ะมาตาซื้อแท้ ฮะ
ฮะ
เพื่อไม่ไม่แก้มรู้สึก
ขออนุญาตเด้อ
เต้นอยู่รถพยูน
พยุนอยู่หันบ่มีเต้น
เป็นยังอ่ะ รถพี่แก้มบ่แม่นมานอนอยู่รถเรือ
เมื่อเช้าไม่มาสายอ่ะ นะผมแบบเมื่อเช้าไม่มาสาย
ทางอ่ะ
ฮะ
เค โอ นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามช่องสกุลลำเพลิน Official นะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็ได้นะคะคัดเมกับสกุลชารังว่าดามังว่าไปเถอะนะคะด่ามากูด่าสวนนะจ๊ะ
โอ้หายใจ